มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์จำกัดสาขาเชียงกลมนะครับก็ได้มาที่ตามต้นยางที่นาตายของลุงเออยู่บ้านแก้งประพกตำบลชุบเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย เป็นอีกผู้หนึ่งที่ประสบปัญหาหลายต้นพร้อมนายางแห้งนายางเหลืองนะครับ ที่แบบประมาณว่ามันรักษายาก อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นยังไงของลุง
ก่อนหน้านี้ก็ตายมันตายนึงมันแบบว่ามันตายด้าน เออแล้วก็
กี่กี่กี่รอบ
คิดแล้วมันก็บอก แบบหมู
เห็นปะ
เออแล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาได้แล้ว
ดีขึ้นหลายนี่ก็คือว่า น้ำยางมันย่อยดีกว่าเก่า
นั่นน่ะมันย่อยดีกว่าเก่า
มันย่อยดีกว่าเก่าเราก่อนหน้านี้มันจะบ่ย่อยบอกเลย
บอกก่อนหน้านี้มันก็นี่
นิดเดียว
นิดเดียวออกได้แค่วันละนิด
แม่นบ่อันนี้แค่แค่แค่บ่อยมันหลังจากที่บ่อยมารักษาเนาะ
อืม อ่า
ตัวนี้มันก็ถือว่าไข้แน่เนาะลุงเนาะ
ถือว่าไข่แน่อยู่
ครับเราลุงเอว่า บ่อยมากรีดเบิ่งมื้อนี้มันเป็นจังไดรูปลักษณะ
อ้าว คิดเบิ่งมื้อนี้ก็ว่าดีขึ้น ก็ว่าดีขึ้น หลายเติบแล้ว
เนาะ
อ่าก็ว่าดีขึ้นหลายเติบอยู่
ในความรู้สึกจากที่บ่เห็นน้ำยางเลยมาเห็นน้ำยางเป็นจังไดครับลุงเอ
เออมาเห็นน้ำยางไหลย่อย แบบนี้ก็ว่ามันดีขึ้นมา
ใครแน่เนาะ
ไข่แน่อยู่
หลายคนเขาเห็นบ่อยครับลุงเอคุยกันอยู่นะครับนายางที่ตายหนึ่งหรือว่ามันเหลืองมันซีดมันแห้งนะครับอยากจะให้น้ำยางมันไหลย่อยแบบนี้คือเก่านะครับอันนี้ก็แค่รอบแรกเนาะลุงเอ
รอบแรก
บ่อยมาที่ตามรอบแรก ก็อย่าลืมเอาไปทดลองใส่เบิ่งขั้นบ่ทันได้ใส่อยู่อย่าเพิ่งเว้านะครับเอเวอเรสต์ลองซะ